ใช่เพราะว่าเดินไปตรงกองอำนวยการ
สวัสดีค่ะ
นี่เดี๋ยวเจอลุงเจอ
สวัสดี
นี่เขาบ้านไหมเนี่ย ไปบ้านมาแล้ว
พี่น้องลืมเขากลุ่มปิดนะครับเด้อกลุ่มปิดเมาเมาครับพี่น้องเมาเมาวันที่ 2นะครับ ถึงวันที่ 10 เห็นปะ9 วัน 9 คืน
นะจ๊ะนะจ๊ะ
ทำเป็นปวดหัว ใส่ไปหู
MV 2มาแล้วนะ
ปลาบอกว่าเดี๋ยว
ฮะ
ได้สาดกับหมอน
PM
นอนไกวข้างดู
EP 2มาแล้วนะ เราจะได้เล่นด้วยกันอีกแล้ว น้องล่ะ
สวัสดีครับบอส
อะไรกินข้าวยังครับแม่
เดี๋ยวบอสหัน
ต้องของเราเลยต่างประเทศ
พ่อเราไหน เอา
บอสสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่วัด
ว่าไหนไปลอง
เอานะ
ป่าเขา มันหูท่าดีแสง
บอกว่าบ่ค่อยสบาย ทำเป็นปวดหัวตัว ใส่ไปหุงเขา หุงปลาบอกว่าเดี๋ยวก่อน ได้สาดกับหมอ นอนไกวห้างดูทีวี เร็วปานมนุษย์ขา บ้า หมด ปั่นแมงกุจี หน้าตาบ่งาม บ่เอาถึงสาม แล่น เล่นบน อยาก จนตัวสั่น
พ่อโจลองให้ไผ่
เวียกงานไม่เป็น นอนเว้นบ่เอาตีน ดอนลิขสิทธิ์เด้อ
ผิดไปบ่เนี่ย ต้องขยับไปไกลๆ สวัสดีค่ะ
โอ้ยเหลือแต่กล่อง
อยู่ไสไกลปะ ต้องไป
มามา
อย่ามาไกลๆมันเป็นลิขสิทธิ์ อย่ามาไกล
เดี๋ยวขออนุญาตเงียบๆนิดนึงนะครับเดี๋ยวอัดเสียงขออนุญาตเงียบๆนิดนึง ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ ลิขสิทธิ์พ่อ ขออนุญาตเงียบนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้คือสดๆแล้วนั่งอยู่กับ
นางเอก
พี่อุ้มอิ่มนะครับเมื่อนี้คือ
ผู้มาทิ้งของมาก
อยู่บ้านเกิดเราเลยนะครับอยู่บ้านเกิดพี่อุ้มอิ่มเลยนะครับพี่น้องครับ
ครับ
ได้ยินข่าวว่าจะซอดแจ้ง
แมนไม่ได้ต้องสอดแจ้ง
<laughs> อยู่เตยละ
รู้ไหมจะโดน กรรมการหมู่บ้านน่ะเขาจ้างเพราะ กระแสอุ๋งอิ๋งเลยนะ จ้างเพราะกระแสน้อง
กระแสอุ้งอิงมาจากไหน
มาจากอุ้มอิ่ม
ข่าวด่วนครับทุก
เขาบอกว่าอุ้มอิ่มพูดถึงแต่อุ้งอิงไงก็เลยซึมซับก็เลย จับเลย ปกติก็จะเป็นแบบ ใจเกินร้อยเลย
วัดสะปทุม
วัดสระปทุม
ชื่อหมู่บ้านชื่อบ้านอะไรครับ
บ้านทองหลาง
บ้านทองหลางพี่น้องบ้านทองหลางบ้าน
หมู่3
ข่าวกระแสนะครับ ผู้ใดที่ยังบอกครับเข้าไปกดติดตามเนาะทั้ง YouTube ทั้งเพจทั้ง TikTok
ใช่ครับทุกแพลตฟอร์ม
ทุกแพลตฟอร์มเลยครับอุ้มอิ่มข่าวกระแสด้วยพี่น้องครับ
เสี่ยนนท์ขาวขึ้นมากนะครับ ปุยลุยค่ะ
ปุยลุยครับ
น่าจะกินกูต้าเน็กนี่ ขายของ
ขายของพวกเรามาหากินตลอดเลยมาหา
มีแต่คนขาวๆขึ้นเลย
เออนี่กินแล้วฟันขาวขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย เบิ่งด้วยยิ้มให้กล้องด้วย
ปกติขาวอยู่แล้วครับ
เออฟันขาวขึ้นเยอะเลยนะกินแล้วเนี่ย
ปกติขาวอยู่แล้วครับ
ๆอย่างขาว
ฟัน
<laughs>
<laughs> มื้อนี้พ่อครับเอาเสื้อมาให้ อันนี้คือว่าโจสั่งมาให้ ไหว้พระนะครับให้ใส่เป็นเครื่องแบบเป็นเซตเดียวกัน มันจะได้ดูสวยงามเวลาเราไหว้พระครับคนละสองตัวอันนี้คือเสี่ยคอนไว้เวลาเดินออกข้างนอกไปหาซื้อกับพุ้งกับข้าว ให้คนได้รู้จักว่าเราคือทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงอันนี้คือให้ทีมงานผู้อยู่เบื้องหลัง นะครับ อันนี้เสื้อไหว้พระ แล้วก็ฝากพี่น้องครับมือกลุ่มใหม่มาแล้วนะครับ ไลฟ์พิเศษ EP 2พ่อลูกคู่บุญครับ อุ๋งอิ๋งสตอรี่นะครับ9วัน999 บาท ครับวันที่2ถึงวันที่10ครับบัญชีเดิมมันใครเดิมทักไปที่สาวน้อยไม่เป็นแฟนเพจแล้วก็ฝากการฝากงานครับวันที่26นี้ ครับผาชนะใดใจดำครับของพ่อการใช้วิไลศิลป์เนาะครับ แล้วก็วันที่30ไปเป็นผู้บ่าวคนแรกพี่น้องครับเป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดของอุ๋งอิ๋ง แล้วก็วันที่8เมษายน จะเป็น เพลงรำลึกถึงครูบาอาจารย์ที่เก่าครับของพี่แดงกิตอนหัวใจคิดฮอดของบอสโจยมนินทร์ครับ3งานหลักๆที่ฝากพี่ฝากน้องนะครับ ในช่วง ใกล้ที่ถึงนี่ฝากพี่น้องไปสนับสนุนครับทางช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะครับ
ยังไปเบิ่งพ่อลูกอย่างน้อยนะ เพิ่นกำลังเฮ็ดคลิปสั้นกันแต่ว่าเพลงมัน
ปานแมง หน้าตาก็งามบ่เอา สาด และ ได้ พ่อนะ เวียงานไม่เป็น นอนเว้นเบาตื่น
พ่อโจลองไข่
หาเต้น พ่อร้องเพลง ร้องพอดีร้องที่หลังพ่อร้องเพลงของพ่อ พอดีร้องพ่อร้องเพลงเนี่ยของพ่อ
<laughs> พ่อโจยิงเถียงอิหยังกันเนี่ย
นะ
พ่อโจยิงเถียงอิหยังกันสนุกไปซ้อมมึงอยู่ไกลๆมีเนื้อเถียงอยู่
มีแล้วเถียงอยู่ เออ
พ่อโจยิงเถียงกัน
เพราะว่าหลานใช้ไปหลังสวยบุไปเทศทำน้องแบบเวลาที่ขาด
<laughs> เอาโอเคครับคลิปนี้ฝากพี่น้องสำนีครับ